เด็กน้อยเนื้อละมุน
เด็กน้อยเนื้อละมุน
ชี้ด้วยดีไหมคะ ชี้ด้วย เจ้าเนื้ออุ่นแม่อุ้มชู
เจ้าเนื้ออุ่มแม่อุ้มชู
เอ๊ะนั่งลงดิหัวปุด หัวไม่เห็นหัว เออ กันนะ
เนื้อ
เดี๋ยวแป๊บแป๊บ
อ่อน อ่อน
เนื้ออ่อนอ้อนน่าดู
เนื้ออ่อนอ่อนน่าดู
แม่รักหนูเท่าดวงใจ
แม่รักหนูทวงเท่าดวงใจ
ครับ รักใหม่สิ
รัก
แม่รัก
แม่รักหนู
หนูเท่าดวงใจ
เท่าดวงจันทร์
<laughs> ดวงใจ
ดวงจันทร์
ไม่ใช่ดวงจันทร์เอาใหม่นะ
ยังไม่บอกดวงใจดวงจันทร์
อะ เอาดิมา มา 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 ไปแม่รักหนูเท่าดวงใจ
แม่รักหนูเท่าดวงใจ
พอชี้ด้วย ลองจับเนื้อของหนู
ลองจับเนื้อของหนู
แล้วบอกให้รู้
แล้วบอกให้รู้
ว่าเป็นอย่างไร
ว่าเป็นอย่างไร
อ่อนอุ่น
อ่อนอุ่น
ละมุนหรือไม่
ละมุนหรือไม่
อันนี้ลอลิง เราไม่ออกเสียงร ไม่ได้ ละมุน
ละมุน
อ่อนอุ่น
อ่อนอุ่น
ละมุนหรือไม่
ละมุนหรือไม่
หรือ
หรือ
แล้วลองเปลี่ยนไป
แล้วลองเปลี่ยนไป
เปลี่ยน
เปลี่ยนไป
จับสิ่งอื่นดู
จับสิ่งอื่นดู
แล้วลองเปลี่ยนไป
แล้วลองเปลี่ยนไป
จับสิ่งอื่นดู
จับสิ่งอื่นดู
จับอะไรคะ หิน
หินสำลีใบไม้น้ำแข็ง
จับหินแล้วเป็นไงมั่ง อ่อนไหม
แข็ง
แข็งอะไร แข็งเกิกเดิกหรือว่าแข็งป๊ก
แข็งโป๊ก
<laughs> แล้วสำลีอ่ะ สำลีจะแข็งหรืออ่อน
อ่อน
หืม
อ่อน
อ่อนครับ
อ่อนครับ
โอเค ใบไม้ล่ะคะ
อ่อน
จริงเหรอ แน่ใจ น้ำแข็ง
แข็ง
เย็น <laughs>